สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ กราฟเข้ามาให้เราสุ่มกันแล้วนะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาแบบไม่มีการันตีนะครับ เรื่องของเพชรเนี่ย จะสุ่มได้ทั้งหมดหนึ่งรอบนะครับ ใช้ทั้งหมดสองร้อยเพชร แต่ว่าเราจะได้เศษของกราฟมาเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยเศษเลยนะทุกคน ถือว่า ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ใช้แค่สองร้อยเพชรเอง แต่ว่า สำหรับใครที่มีแล้วเนี่ยก็อาจจะมาเปิดหา ไอตัวเหรียญที่มันเพิ่มเลือดนะครับ หรือว่าจะมาเป็นเหรียญเพิ่ม Attack นะ แบบเป็นเลือดกับ Attack แบบไม่ fix เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็มาเปิดเอากันได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเนี่ย แล้วอยากจะสะสมเศษกราฟ ผมว่า ตู้นี้ก็ค่อนข้างจะคุ้มอยู่พอสมควรเลยนะ สำหรับการันตีเนี่ยก็มีแต่ต้องเสียเงินเท่านั้นนะครับ เสียเงินซื้อจนได้บัตร เอส พี มาสองใบนะ มันจะเอามาแลกการันตีกราฟได้นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าอยากได้สะสมเศษเนี่ยก็เปิดได้นะครับ เพราะว่า มันได้เหรียญกับโจมตีเนี่ยโจมตีกับเลือดเป็นของแถมนะ ถือว่าโอเคเลย แค่สองร้อยเพชร ได้แบบสองต่อเลยนะ แต่สำหรับคนที่มีกราฟแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยก็อาจจะไม่เปิดนะครับ ผมว่าไอเหรียญอย่าง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งตีทั้งเลือดเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันก็ค่อยๆแจกครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผมก็ประหยัดเพชรไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะเอาไปเปิด อี เอ็กซ์ ใหม่เนาะ ส่วนเรื่อง sup เนี่ยผมก็เป็น sup ประมาณนี้นะครับ sup ผมก็ไม่ได้แน่นได้เยอะอะไรนะ เพราะว่า sup ดำก็ยังไม่ได้ทำจริงจังนะครับ ไปคู่กับโรเจอร์แล้วกัน จริงๆเนี่ยควรไปกับแซเทิร์นนะครับ เพราะว่าถ้าไปกับแซเทิร์นเนี่ยจะมีโอกาสชนะสูงกว่านะ แต่ว่า ถ้าหยิบแซเทิร์นแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะตายยากอยู่พอสมควรนะ ถ้าไม่เจอพวกค่าไม่สนการตายเลือดเด้งเนี่ย ผมก็เลยเอาไปกับโรเจอร์แล้วกันนะครับ เผื่อจะได้วิ่งไปพลิกเกมให้เพื่อนด้วยนะ ส่วนเรื่องเหรียญเนี่ยผมก็ใส่เป็นสามไคโดนะครับ ใส่เป็นสามไคโดก็ ใครจะเน้นเกาะหรือเน้นเลือดก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่สิ่งที่ควรมีเลยก็คือพลังโจมตีนะ เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยลบ buff Attack เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ มันค่อนข้างจะพึ่งอ่า เอ ที เค แบบเพียวๆจากตัวละครและก็เหรียญเนี่ยค่อนข้างมากนะในยุคนี้ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยตัวละครอย่างกราฟยังเล่นได้หรือว่ายังเล่นไหวใน meta อยู่ไหมนะ มาอยู่กันในเรื่องของด่านชาบอนดี้นะครับ ชาบอนดี้ตอนเย็น meta นี้เนี่ยผมว่ากราฟค่อนข้างจะ drop พอสมควรนะครับ การมาของตัวละครอย่างลอเนี่ย มันทำให้กราฟ drop ลงไปเยอะนะ เพราะว่า หลักๆแล้วเนี่ยกราฟค่อนข้างจะฆ่าสายวิ่งได้แบบเกือบทุกตัวเลยนะ แต่พอตัวละครอย่างลอเข้ามาเนี่ยกราฟมันฆ่าไม่ได้นะครับ โดยความที่กราฟเนี่ยมันฆ่าไม่สนการตายเลือดเด้ง แต่ว่าลอเนี่ยมันเป็นการตายเลือดหนึ่ง แถมตัวละครอย่างกราฟเนี่ยก็เป็นกองทัพเรือเวลาไปตีอ่า พวกลอเนี่ยเลือดมันจะเด้งนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวกราฟเนี่ยไม่ค่อยน่าจะหยิบเท่าไหร่ ใน meta นี้นะไม่ค่อยน่าหยิบเลย แต่หลายๆตัวเราก็ พอสู้ไหวอยู่นะ ก็ มันเป็นตัวละครที่ดึงฝีมือแบบขึ้นเยอะพอสมควรฮะ หลังจากที่รอมา อันนี้เราต้องช่วยรอดึงธงนะ โอ้โห คิซารุก็อยู่ skill ไปก่อนครับเราฆ่าแซเทิร์นได้นะ ถ้าเขาไม่หลบโอเคสวยครับ พยายามต่อต่อแซเทิร์นครับแล้วค่อย skill ฆ่าเขานะ เอ่อตรงนี้น่าจะต้องช่วยแซเทิร์นหน่อยเพราะว่าโดนคุมะแน่ สวยครับเอ้าไม่ใช่คุมะแต่ไม่เป็นไรใกล้ตายละ ตายเปล่าไม่ตายฮะ โอเคตายละโดนเพื่อนฆ่า เฮ้ยแต่ว่าเราจะชนะ ห้าศูนย์ ละตาเนี่ย เอ้าแล้วไม่เกาะไปปะโถ โดดไปเท่ๆซะหน่อย โอเคจบไป ห้าศูนย์ ครับเพื่อนค่อนข้างแบกพอสมควรเลยตานี้ แล้วตานี้เนี่ยเราเจอลอซะด้วยนะฮะค่อนข้างจะลำบากพอสมควรนะถ้าต้องไปสู้กับลอแล้วก็น้องชอปเปอร์กับสามแสบเนี่ยก็ฆ่าเราได้เหมือนกันเป็นสายหมัดที่ไม่ได้ตายยากขนาดนั้นแล้วนะครับ แต่ว่าความแรงเนี่ยก็ยังคงแรงเหมือนเคยนะฮะแต่ต้องใช้ฝีมือแบบ ขึ้นเยอะมากๆเลย ตัวณปัจจุบันเนี่ย มันแบบเก่งกันเยอะมากๆเลยแบบยิ่งตัวหลายๆฮิตนี่กราฟยิ่งแพ้นะครับเราน่าจะต้องอ่า เข้ากลางไปช่วยเพื่อนนะหรือว่าขึ้นบนดีโอเคแต่ขึ้นบนแล้วกันครับเพื่อนไม่มีใครไปบน เดี๋ยวให้โซโลเขาเคลียร์กลางไป ก็ดึงธงไปก่อนครับ ทันป่ะ โอ้โหไม่ทัน ไวมากเลย อืม อือหือ โดน โอ้โหแล้วโดนลุมอย่างนี้ไม่น่าจะรอดไหม เฮ้ย ไม่รอดฮะ อ่า ทำไมเราโดนกดเยอะจัง เดี๋ยวขอเป็นสายวิ่งหน่อยนะไปดึงธงให้เพื่อนหน่อย ทำไมเราดึงธงกันไม่ได้เลย มาดึงธงให้เพื่อนก่อนครับ เย็นเย็นใจเย็นค่อยๆเล่น เอ่อ ค่อยๆดึงธงไปดีกว่าครับ เดี๋ยวให้ทีมเราตั้งหลักได้หน่อยดีกว่า ฝืนหยิบกราฟไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรฮะมันดึงธงไม่ได้ ปักเข้าให้ โอเคดึงธงคืนเลย ได้ครับสวยครับ ธงเรากลับมาเยอะกว่าละ เคาะไปหนึ่งทีเอาตัวรอด โอ้ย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  ธงโดนบนโดนดึงครับธงด้านบนโดนดึง เอ้า <laughs> ทำไมผมกลับมาตรงนี้อ่ะ What อาคาอินุอาคาอินุ ทำไมชอปเปอร์มันน่ารำคาญขนาดนี้ ขอเอาตัวรอดไปก่อน หนีก่อนหนีก่อน โอ้โหโอ้โหแล้วโดนไล่ เรากันไอ้นี่ไม่ได้เนี่ยให้เพื่อนกันไปแล้วกันครับ เดี๋ยวเราคอยดึงส่วนให้เพื่อนเอา ตายปะ ยังไม่ตายครับ <laughs> เอ้ยตานี้ไม่ได้เล่นกราฟเลย นึกว่าจะแบบหยิบมาแล้วก็รีบตายโอ้ย ผมพลาดว่ะไปเคาะโดนไอ้ ตีไฟมันนะเพื่อนกันให้หน่อยกันให้หน่อย <laughs> โอเคไม่รอด เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่กราฟได้เล่นอยู่ได้เล่นสามสี่วิสุดท้าย แต่จะแพ้ก่อนหรือเปล่าเนี่ย อ่าต้องไปกันกลางครับ ถึงเราจะฆ่า ไอตัวรอไม่ได้ก็เหอะ อืมอย่าให้เขาดึงธง เฮ้ยจังหวะอย่างนี้ดึงธงส่วนดิ สายหมัดก็มีปุ่มดึงธงนะ อย่าดูถูก นี่แค่นี้เราก็ได้เปรียบละ เออแล้วไอตัวนี้เราก็ค่อนข้างแพ้นะ นี่โอเคครับ <laughs> ได้เล่นโรเจอร์ซะเป็นส่วนใหญ่เลยตานี้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูอีกตาแล้วกันครับ ตานี้ค่อนข้างเล่นง่ายครับผม ไม่ค่อยเจอตัวละครหลายฮิตสักเท่าไหร่ น่าจะต้องระวังแค่ชอปเปอร์ไหมชอปเปอร์น่าจะ ไม่โฟกัสเราหรอกมั้ง อ่ามีใครไปบนไหมสายวิ่ง <laughs> ไม่มีเลยเหรอโอเคไม่เป็นไรผมขึ้นบนให้ก็ได้ เราน่าจะเจอกราฟนะอุ้ยเข้ามาสองตัวเลยบน ดึงธงไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้ยแชงฟ้า ตัวหายาก โอ้ยแล้วเข้าไปรับ damage เขาทำไม โอ้ยเมื่อกี้ผมฆ่าเพื่อนนะเนี่ย <laughs> ผมไป skill ตอนมันเคาน์เตอร์ อือหือ โอเค <laughs> พลาดเองพลาดเองอะไรวะ โอ้โห อุตส่าห์ดูถูกไว้เจอสอนเชิงเขาให้เลย โอเคครับได้อยู่ได้อยู่เย็นเย็น เรามีคุซันคอยเติมเกจอยู่ฮะไม่ได้น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ เขาจะลงมาล่างหรือเปล่าต้องไปช่วยคุซันนะเนี่ย ดี วาย ดี วาย เขามีโล่อะ Impact ไปไม่ได้อะไร เพื่อนเคลียร์ได้ไหม ต่อยโล่ ไม่ดอสเหรอไม่ดอสหรอไม่ดอสหรอโดนนะโดนนะ skill ดัก ตายครับ Impact ทันปะ เฮ้ยไม่ได้โชว์ Impact ห้าศูนย์อีกแล้ว <laughs> ทำไมห้าศูนย์บ่อยยังโอเคไม่เป็นไรถือว่า เจอทีมงานคุณภาพครับผม ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย อีกสักตาแล้วกันครับสั้นเกินไป รอบนี้อยู่กับด่านมารีนฟอร์ดกันบ้างนะครับ ด่านค่อนข้างโล่งเลย ผมค่อนข้างชอบเล่นด่านโล่งๆนะ มันกระโดดสนุกกว่าไอ้ด่านที่แบบ มีแบบพื้นที่ต่างระดับเยอะๆเนี่ย ผมว่ากราฟค่อนข้างจะลำบากพอสมควรเลยนะ แต่ถ้าด่านโล่งๆเนี่ย กราฟแบบว่าโดดเกาะโดดเกาะได้เลย ลุยครับผม อ่า รุจิน่าจะเข้ากลางไหม ไม่มีเหรอ ไม่เข้ากลางเลยเหรอ <laughs> ไม่มีใครเข้ากลางเลยเหรอ ดี วาย ไปก่อน ฆ่าไม่ได้ก็ลดเลือดให้เพื่อน โอ้โหย หืม แทงแน่ โอเค ฆ่าไม่ได้ก็ลดเลือดให้เพื่อน ให้เพื่อนฆ่าไป ถึงปะ ไม่โดน มาโดดเกาะแน่ ฮึบ โดดก่อนเลย ชิงโดดก่อนเลย ต่อย ต่อย ตายครับ โอ้โห ผม เฮ้ย รอมันตัดเลือด รอมันติดตัดเลือด ดอท ต่อย เอ้า เพื่อน ปะโถ ตายซะเถอะ ตายซะเถอะ โอ้โห คิสรุ จะดึงธงยังไงเนี่ย โอเค บ้านดึงอยู่ บ้านดึงอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห ตายครับ เจอคิสรุ ไม่รอด ค่อนข้างจะแพ้ทางเลยทีเดียวสำหรับคิสรุ แล้วก็นิกาก็ยังคงเกลื่อนเซิร์ฟอยู่นะ เออ ถึงจะไม่ได้เจอเยอะแล้วก็ยังเจออยู่พอสมควรอะ ซึ่งกราฟมันก็ฆ่าได้ครับ แต่ว่าก็ต้องใช้จังหวะนิดนึงครับ เพราะว่านิกะมันก็สวนเราได้เหมือนกันนะ ต้องระวังครับ ต้องระวัง โดนเปล่า โอ้ ล้มกันอยู่ โดดไปเลย โอ้โห แซเทิร์นเลือดน้อยมาก อ้าว ไม่ใช่ตัวนี้นี่หว่า <laughs> อ้าว ใช่แล้ว มันเลือดมันเด้งกลับมา โอ้โห ดอทให้ได้ สวย โอ้ย สวยครับ ติดบูทพอดี นิกะ โอ้โห ช้าไปหน่อย พลาด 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 ดึงธงเลย ดึงธงเลย ดอทหลบ สวยครับ <laughs> ค่อยๆเย็บ ดอทหลบมา โอ้โห เกือบตาย skill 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 ก่อน แล้วก็ Impact ต่อได้เลยครับ ไม่ต้องงก เฮ้ย ไม่ตาย โดน Impact แท้ๆ หรือมันโดนท่าอะไรก่อนเนี่ยตาย โอ้ย รอ เออ ไม่รอด <laughs> โดดใส่กันขนาดนี้ ติดบูทซะด้วย โอ้ย เพื่อนใจเย็น อื้อหือ ไม่ทันนะเนี่ย เออ ไม่รอด <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ ถือว่าก็เจอตัว meta อยู่พอสมควรนะ ใน meta หลักๆก็จะเจอประมาณนี้แหละฮะ พวกคูมาบอนนี่หรือว่านิกะเนี่ยแซทเทิลคิซารุยังเจอประจำครับ แล้วก็ตัวปัญหาสุดก็คงจะเป็นรอฮะ มันพอดีมันฆ่าไม่ได้เลย ยิ่งตีเลือดก็ยิ่งเด้งนะครับ แล้วก็ติดกันตายเลือดหนึ่งอะไรเงี้ย มันพอจะลดเลือดให้ช่วยเพื่อนได้อยู่ แต่ว่าถ้าจะพูดว่าเอาแบบกราฟมาสู้รอเนี่ยไม่ไหวฮะ เราจะโดนรอฆ่าเอาพยายามลดเลือดแล้วก็เดินหนีให้เพื่อนเป็นคนเก็บเอาแล้วกันครับ ถ้าเขาไม่โดนตัดเลือดเนี่ย เราฆ่าไอ้ตัวละครอย่างรอไม่ได้เลยนะสำหรับกราฟเนี่ย และก็วันนี้เนี่ยหลังจากที่มีการอัปเดตเอาตู้กาชากราฟเข้ามาเนี่ยก็มีการอัปเดตอ่าปรับสมดุลตัวละครนะครับ อย่างตัวละครโคบี้กับอ่าชิริวนะ ก็จะเข้ามาวันที่ สิบสี่ นะครับ ก็คือพรุ่งนี้เลยนะ ก็หลังจากที่ไอ้สี่ตู้นั้นนะครับ สี่ตู้นั้นออกตัวนี้ก็เข้าเลยก็คือเข้าเรียกได้ว่าเข้าแทนตู้โรเจอร์ก็ได้นะ ก็ใครที่อยากรู้ว่าปรับเปลี่ยนตรงไหนเนี่ยก็สามารถมาอ่านกันได้นะครับ ผมว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ จริงๆก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากครับ ผมว่ามันก็ทำให้ตัวละครมันแบบว่าเล่นได้ดีขึ้นใน meta ครับแต่ก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะสำหรับกราฟเนี่ยก็คงต้องบอกว่ายังคงเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แรงนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการฆ่าเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงสำหรับ meta นี้นะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะถึก แล้วก็พวกตัวละครการตายเลือดหนึ่งต่างๆ ที่มันเด้งเลือดสู้เนี่ยเราก็ไม่สามารถฆ่าได้นะ แล้วก็เวลาสู้กับตัวละครอื่นๆเนี่ยก็ต้องใช้ step มากขึ้นนะครับทำให้ตัวละครอย่างกราฟเนี่ยบทบาทลดน้อยลงไปอย่างมาก หลายๆ คนก็เลือกที่จะไปหยิบตัวละครอย่างคิซารุที่มันก็ยังก็ยังเป็นมะเร็งร้ายอยู่นะครับ แต่ว่าก็ฆ่าคนได้ยากมากขึ้น แต่ก็ดูจะมีประโยชน์กว่ากราฟนะ แล้วก็ถ้าจะเล่นตัวละครที่แบบสามารถ one shot ได้เนี่ยคูมาบอนนี่ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่มี สอง ตัวละครตัวนี้เนี่ยกราฟก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งสายหมัดที่น่าหยิบอยู่เหมือนกันนะครับ ถึงจะไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็เหอะ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าตัวละคร อี เอ็กซ์ ตัวที่ สอง ที่กำลังจะมาเนี่ย จะทำให้กราฟเล่นยากขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่า หรือจะทำให้กราฟเนี่ยกลับมาเล่นได้นะครับ ก็จะต้องไปรอลุ้นกันสำหรับกราฟในรอบนี้ตู้กราฟมันมาแบบไม่มีการันตีนะครับ ใครที่อยากได้เศษก็มาเปิดกันได้นะ หนึ่งร้อย เศษกับ สองร้อย เพชร แถมยังได้เหรียญอ่าเลือด สิบแปด กับโจมตี สิบแปด เป็นของแถมนะครับ ส่วนคนที่มีกราฟแล้วเนี่ยก็ถ้าอยากจะเปิดเพื่อเอาเหรียญก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสนะ ผมว่าเดี๋ยวมันก็จะมาอย่างเงี้ยครับ มาเรื่อยๆ มากับตัวละครอื่นๆ เพื่อมาดักเพชรเราฮะ ช่วงนี้ก็ใครมีเพชรก็เก็บเพชรไว้นะฮะ เพราะว่าอีกไม่นานแล้วเนี่ยตัวละครใหม่ก็จะเข้ามาละสำหรับใครที่มีเงินและอยากได้เนี่ยก็สามารถไปจัดกันได้นะครับ ทั้งบัตรเขียวบัตรแดง เก็บบัตร เอส พี สองใบเนี่ย เราก็จะได้การันตีกราฟแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับทุกคน หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจในการสุ่มนะครับ ว่าเออจะสุ่มมาเล่นดีหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะสุ่มเก็บเศษทิ้งไว้เผื่อลุ้นได้แบบ อ่าหลุด rate นะครับแล้วก็ได้กราฟมาเล่นสนุกสนุกก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถพูดคุยเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะใครเปิดแล้วเนี่ยหลุด rate ไม่การันตีเนี่ยก็สามารถมาอวดมาขิงกันที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า เล่นเกมให้สนุกนะครับ